สวัสดีครับ คลิปนี้ช่องมูเตลูบุกมาถึง วังนาคินนินนาคามนตรานาคีนะครับ บ้านหนองเต่าตำบลเมืองไผ่อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ วันนี้จะมี การบวงสรวงเปิดทางเปิดโชคเปิดทรัพย์รับบารมี ของสายยานพญานาคนะครับ วันนี้ผมจะมาคุยกับ สายยานพญานาคคนหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาคุยกันนี่นะครับ ผู้มีสายยานพญานาคนะครับ นี่
นั่งนั่งนั่งอย่านั่งลงเต็มเด้อ
มา นี่นะครับ
ยงอยู่เอา
แล้วฉันต้องทำยังไง
ยังไงก็ได้แค่นั้นยังไงเดี๋ยวไปอีกเดี๋ยวไปอีก
นี่นะครับ บรรยากาศของงานนะครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับน้องทักกี้นะครับ แล้วก็ งานอย่างนี้นะครับ มาแล้วคนไม่เชื่อไม่ต้องมาครับ ไม่ต้องดูเลยครับ นี่นะครับ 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 เดี๋ยวเราจะเชิญน้องตักกี้ไปคุยนิดนึงนะครับ ว่านางมาลำได้ยังไงครับ สวัสดีครับทีนี้เราจะมาคุย กับนางลำที่มีสายยานบารสายยานพญานาคบางคนก็จะเรียกหน้าตะบารมีอันนี้น้องตั๊ก
ค่ะ ค่ะ
น้องตั๊กแนะนำตัวก่อนว่าชื่อเรียงเสียงนามจริงๆแล้วก่อน
สวัสดีค่ะชื่อสุธาสินีอ่างบุญตานะคะก็เป็นคนจังหวัดมหาสารคาม
ครับ
ค่ะ
น้องตั๊ก ไปลำหรือมาเริ่มลำยังไง
ไปรำมาเริ่มต้นก่อนคือ อ่า
โดยพื้นฐานหรือไปสะดุดประตูโบสถ์หรือประตูที่ไหนยังไงเล่าให้ฟังนิดหนึ่งก่อน
จะเล่าว่าไง
แต่ก่อนเรียนจบอะไรมาก่อน
ที่จริงเรียนจบที่อาชีวะมหาสารคามค่ะแผนกคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะคะแต่ว่าไม่ได้ใช้สายงานนี้เลยค่ะแล้วก็ที่จริงเป็นคนที่ชอบรำอยู่แล้วแต่ก็
เยอะทำไมไม่เรียนนาฏสงฆ์นาฏศิลป์ไปเลย
ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าตั๊กเพิ่งมาเริ่มรำประมาณสัก3 ถึง 4 ปีที่แล้ว
3-4 ปี
ใช่ค่ะเริ่มรำพญานาค
เริ่มมันเริ่มเพราะอะไรเราไปเจอใครมาหรือเป็นแรงบันดาลใจ
ไปเริ่มเพราะว่ามันจะมีสถานที่แห่งหนึ่งนะคะที่
บอก
ใช่ค่ะ
เลยที่ไหน
สถานที่แห่งหนึ่งก็คือที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
ชื่อ
จะเป็นวัดป่าที่เปิดใหม่อันนี้คือเป็นของบริษัทที่ตั๊กทำงานด้วยอะค่ะ คือผู้จัดการนะคะคือบอสเขาจะไปซื้อที่อยู่ตรงนั้นแล้วก็เป็นรวมกลุ่มกันสร้างวัด
ครับ
วัดดอนกลางค่ะจังหวัดกาฬสินธุ์
อ่า อ่า
แถวแถวหัวนาคำประมาณนี้
อ่า
ใช่ค่ะทีนี้ก็จะมีพระอาจารย์นะคะเป็นอาจารย์ที่สามารถสื่อสัมผัสได้
เป็นพระเลย
เป็นทั้งโยมแล้วก็เป็นทั้งพระค่ะก็คือมีพญานาคอยู่ตรงนั้น
อ่า อ่า
ทีนี้ตั๊กก็เลยไปขอพรพอไปขอพรก็
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนพื้นฐานเรามีความเชื่อเรื่องพญานาคไหม หรือมีบ้างแต่
ไม่มีเลย <laughs> ไม่มีเลยค่ะไม่มีเลยใช่ค่ะไม่มีเลย
ไม่มีเลย แล้วเราไปขอพรที่นั่น
ก็เลยไปขอพรเรื่องงานเพราะว่าทีมงานเราไปทำงานแล้วก็อยู่ที่นั่นก็เราก็เลยขอพร มีเพื่อนคนหนึงไปขอพรแล้วได้เดือนละแสน
แล้วขายคอมหรือขายอะไร
อะไรนะคะ
เป็นนายหน้าขายอะไร
คล้ายๆเป็นบริษัทที่เป็นแบบออนไลน์อะค่ะค่ะทีนี้เขาก็เลยแนะนำไปตาก็เลยไปก็ลองไปดูพอไป
ขอบ้าง
ขอมั่งใช่ค่ะพอไปถึง <laughs> พี่
เอ้ยเรามีอคติไหมว่า เราจะได้หรือเปล่าหรือมันฟุก
ไม่ค่ะคือมันเป็นทีมไปอะแล้วก็ไปตามทีมตามกระแสตามเพื่อนไปเฉยๆค่ะทีนี้ไปในสิ่งที่ไม่คาดคิดคือแบบ คือตั้งแต่ย่างก้าวลงธรณีคือแบบขนลุก ก็ไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน
วันนั้นเราไปขออะไร
ไปขอเรื่องงานค่ะ
ขอให้ได้ยอดขายเหมือนเขา
ใช่ใช่ใช่ค่ะขอเรื่องงานใช่ค่ะ
ได้ไหม
ได้แต่ว่า ก็ได้แต่ว่ายังไม่ถึงเป้าหมายเท่าไหร่
เรา บนไหมว่าถ้าฉันได้นะฉันจะมาลำ
ทีนี้ไม่ได้บนเรื่องนั้นเลยก็แบบเป็นเครื่องปกติเครื่องบวงสรวงเครื่องอะไรปกติทั่วไปค่ะไม่ได้คิดว่าตัวเองจะรำในสายนี้แต่พอเอาไปเอามาก็ไปเรื่อยๆไปบ่อยๆอยู่ดีๆก็เขาก็เปิดเพลงพญานาคพอดีมันมีงานบวงสรวงแล้วก็หนู
อ่า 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 ที่นั่นเลยที่นั่นป่ะ
ใช่ใช่ค่ะเพราะว่า
อ่า
ทำพิธีเปิดใช่ไหมคะเพราะว่าเราจะสร้างวัดเนาะ
อ่า ก็มีนางรำคนอื่นไป
มีนางรำคนอื่นไปแต่ขณะ
เราก็นั่งดูสวยๆงามๆสวยอ่าอ่า
นั่งดูสิใช่ <laughs> แล้วก็เป็นทีมงานไปค่ะแต่นี้พอเขาเปิดเพลงก็รู้สึกอยากรำก็ลุกขึ้นมารำแล้วทีนี้รู้สึกว่ามัน
อ่า ฉันอยากรำในชุดทำงานเลยอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะก็เลยรำก็เหมือนคนทั่วไปทีนี้พอต่อไปมาเอา
อ่า เฮ้ยเพื่อนบอกว่าไอ้นี่บ้าวะ
ใช่ค่ะจริงๆแบบนั้นจริงๆพี่จริง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เพื่อนบอกเลยมาว่าเฮ้ย
ๆเฮ้ยมึงรำทำไมเออรำทำไมใช่ค่ะใช่ค่ะไปอย่างนี้
ตักเป็น เพื่อนถามเลยอ่า อ่า อ่า
ก็หลังจากนั้นใช่ไหมคะ
คือพอเราได้ยินปุ๊บเราอยากรำเลย
มันรู้สึกใช่ค่ะมันรู้สึกพอรำแล้วมันมีความสุขรำเพลงพญานาคอะค่ะ
อ่า อ่าอ่า
ซึ่งไม่รู้ว่าตอนนั้นอะพญานาคเป็นอะไรหมายความว่าเราก็รู้แหละหมายถึงว่าปู่ศรีสุโธย่าปทุมมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะย่าศรีปทุมมาเราก็รู้แต่เราไม่เคยไปเลย
อ่า อ่า อันนั้นรำในงานก่อนไม่ได้แต่งตัว
ไม่ได้แต่งตัว
อ่ะ
ทีนี้ก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยไปเจออาจารย์เรื่อยๆเจออาจารย์เรื่อยๆใช่ค่ะไปดูงาน
ไปถึงไปงานเฉยๆไปดูงานเฉยๆแต่ยังไม่ได้รำ
ใช่ค่ะแล้วหลังจากนั้น
แล้วพอเราเปิดงานอื่นๆเราก็อยากรำทุกงาน
อยากรำทุกงานแต่ทีนี้ก็ไม่ได้คิดว่าตัวเองจะมาเป็นนางรำขนาดนี้ใช่ค่ะเพราะว่า
อ่า อ่า ไปมาเป็นปีไหมถึงมาเป็นนางรำ
ไม่ถึงปีเลยค่ะคือเรื่องราวทุกอย่างมันละมากมันรวดเร็วมากแล้วอยู่ดีๆก็คือพอที่บริษัทจะจัดบวงสรวงใหญ่
อ่า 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 อ่า
คล้ายๆกับว่าลงเสาเอกเสาโท
อ่า
ขอผู้จัดการเลยว่าขอรำได้ไหม
อ่าฉัน
ก็แต่งตัวรำค่ะ
แล้วไปเอาออกแบบชุดหรือชุดไปเช่าชุดนางรำ
ชุด ก็พอดีมีพี่ลิต้าอันนี้เรียกอันนี้เอ่ย
ได้ได้ได้
ได้ใช่ไหมคะก็คือแบบสนใจเรื่องการรำพญานาคก็ไปดูไอดอลคนดังต่างๆไปเจอ
คนที่เขารำที่เขามีคลิปอยู่
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ไปเจอ
ไปทับใจใคร
ไปประทับใจก็คือก็ต้องเป็นเบอร์หนึ่งใช่ไหมคะเจอพี่ลิต้า
ใคร ลิต้าคนไหน
ก็ดูพี่ลิต้าลิต้าที่ดานาเกีย
ที่เป็นดารานะ
ลิต้าใช่ค่ะ
อ๋อโอเค
พี่ลิต้าใครๆก็รู้จักตัวแม่เนาะค่ะก็ดูเขามาตลอดดูมาตลอดแรกก็รำไม่ค่อยได้หรอกดูชุดดูอะไรเขามาชอบสีไหนก็
อ่า อ่า
ไปแต่ว่ามันน่าอัศจรรย์ใจคือเริ่มแรกคือเราไปขอรำแต่เราไม่คิดว่าเราจะมาเป็นนางรำมืออาชีพขนาดนี้ตั้งแต่นั้นมาตักไม่เคยได้หยุดรำเลย
อ่า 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 เฮ้ย
มันน่าสนใจไหมพี่3 ปีที่ผ่านมา
ให้เดี๋ยวก็รำอย่างนี้เนี่ยเราลงตรงชุดแต่งชุดอย่างเงี้ยเท่าไหร่ชุดอย่างเงี้ย
คือตั๊กตัดเองนะก่ออกก่ออะไรคือชุดแบบนี้ใช่ค่ะเอามาเองที่แรกก็ให้เพื่อนที่เป็นนางรำคนรุ่นพี่เขาทำให้พอเรามาดูลายดูนะก็พอทำได้เพราะว่า
ตัดเอง
ก็เลยจับ
นี่ทำเองเหรอ
คือทุกชุดที่รำมาคือทำเองหมดเลย
นี่มีกี่ชุดชุดนางรำ
คือมันจะเป็นเกาะอกเกาะอกเราชอบสีไหนใช่ไหมคะเราก็ซื้อมาผ้าถุงเนี้ยชอบไหนเราก็มา limit กันเอาอะค่ะพี่มันไม่มีเป็นชุดเป็นชุดตักไม่ได้จัดตัดตายตัวนะ
ไอ้ชุดนางรำทุกคนก็จะเป็นอย่างนี้แล้วแต่คนสไตล์ใคร
แล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันแต่ว่าของตั๊กเนี่ยคือตั๊กชอบสีไหนตั๊กก็มา match เอาอะไรเงี้ยจะไม่มีชุดตายตัว
ร้านตัดชุดนี้เป็นร้านจัดชุดอะไร
อะไรคะ
ร้านตัดชุดนางรำอย่างเงี้ยเราต้องเข้าร้านไหน ถ้าจะไปสั่งชุดแบบนี้หรือต้องมาตัดเอง
ถ้า ร้านผ้าพี่อย่างเงี้ยไปซื้อร้านผ้าเมตรมา
อ๋อนี่ชุดนี้ตัดเองหมดเลย
ใช่ค่ะหนูมันตัดเองนะมันตัดเอามาเย็บเย็บเย็บใส่กันแล้วก็รีด
ไอ้ ตอนแต่งแรกๆเพื่อนร่วมงานว่าไงเธอเฮ้ยมึงก็สวยเหมือนกันนี่
ก็เรื่องอะไร
<laughs> อะไรเงี้ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะแล้วทีนี้ก็รู้สึกว่า ลำไปลำไปมันก็อินไปใช่ไหมคะพออินไป
เดี๋ยวก่อนท่ารำนี่มันเกิดจาก เบื้องลึกเลย
ใช่ใช่ใช่แต่ตั๊กแปลกใจเหมือนกันว่าไปรำแต่ละที่เนี่ย
ท่าไม่เหมือนกันเหรอ
ชุด ถ้าไม่เหมือนกันเพลงเดียวกันรำกี่รอบก็ยังไม่เหมือนกัน
ชุดเหมือนกันไหม
ใช่ค่ะชุดไม่ชุดไม่เหมือนกันพี่
ไอ้ตักเวลาละ แล้วเวลาเฮ้ยพี่ไปเจอหลายคนเขาบอกว่าเฮ้ยไปแต่ละที่เนี่ยเขาต้องเสี่ยงว่าเขาจะใส่ชุดไหนเราเลือกยังไงวางงานนี้
อันนี้ต้องพูดได้ใช่ไหม
พูดได้
มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
ใครคือหลายคนเขาไปแต่ละที่นะครับผมเจอ
ค่ะ
เขาจะเสี่ยงโชคในการจับดวงจัดเขาจะเสี่ยงดวงในการจับชุด ของตักของตักทำไง
ของตั๊ก พี่มันเหมือนมันเป็นนิมิตมันเป็นความชอบมันเป็นนิมิตว่า
อ่า
จะต้องใส่สีนี้รำถวายใคร
อ่า
แล้วมันเป็นนิมิตขึ้นมาว่าตั๊กเห็นผ้าสบายตั๊กสีดำเห็นผ้าสบายสีชมพูตั๊กคือได้รำตรงนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่เชื่อไหมว่าบางทีมันมีอีกงานหนึ่งคือแบบตั๊กอยากใส่สีชมพูงานก่อนๆอ่ะอยากใส่สีชมพูตัดสีพีชอ่ะ
อ่า อ่า อ่า
แต่พอไม่ได้อ่ะจับสีดำสีแดงมาใส่กันเอ้ามันจะง่ายมันจะคล่องไปหมดเลยคือมันก็แปลกเหมือนกันนะคะพี่แต่ก็รู้สึกแปลกเหมือนกัน
อ่า ตัก อ่ะ ใครเชิญตักไปรำหรือตักไปเองยังไงก่อน
ก็เหมือนกับว่า ถ้าสมมติว่าช่วงนั้นๆมีจิตคิดถึงผูกพันนึกถึง
อ่า ไปเองเลยเหรอ
ปู่องค์ใดปู่องค์ใดไม่ใช่ค่ะปู่องค์ใด
อ่า
ตั๊กก็แปลกใจเหมือนกันปู่องค์ใดก็จะมีเจ้าภาพมาโทรมาจ้างตั๊กไปรำเอง
โทรมา เฮ้ย
หรือแต่ว่า
เอ้ย
อย่างปู่ธงอย่างเงี้ยเป็นสายยานกันสายบุญกันอยู่แล้วใช่ไหมคะเราก็ต้องมาช่วยมาอะไรเพราะว่าเป็นเหมือนครูบาอาจารย์คนหนึ่งอย่างเงี้ย
อ่า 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 เฮ้ยตักมีคนจ้างงาน
ตั๊กมีคนจ้างงาน
เดี๋ยวก่อน เขาคิดกันยังไงเริ่มจ้างงานครั้งแรกเลยว่าเฮ้ยฉันรำก็มีคนจ้างฉันไปรำ
ไปรำอยู่ที่วัดสมานปู่องค์ดำเหมือนกันค่ะตอนนั้นน่าจะ
ที่ ครับ
ค่าตัวเราก็ไม่รู้เนาะเพราะเราไม่เคยรับงานเราก็ไปถามรุ่นพี่รุ่นพี่รุ่นพี่ก็
ว่า เขาตอบไหม
เขาก็ตอบค่ะเขาก็บอกดีคือสายยานเราอ่ะจะแนะนำกันดีมาก
อ่า อ่าอ่า
ไปแรกๆได้5,000 5,000นี่คือรวมเดินทางนะเพราะว่าเราเป็นสายนางรำใหม่ใช่ไหมคะก็ไม่กล้าเรียกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่มัน
5,000 อ่า อ่า ครับ ครับผมอ่า
ไม่ได้โฟกัสที่ว่าจะได้ค่าจ้างเท่าไหร่แต่ว่าตั๊กได้ทำแล้วมันมีความสุข
โอ้ยได้โอ้ย ได้ค่ารถก็โอเคแล้ว
ใช่ค่ะขอแค่ได้ไป
อ่า
เหมือนกับว่าอย่างปู่ศรีสุโธอย่างเงี้ยถ้าตั๊กจะได้ไปรำงานปู่ศรีสุโธก็ช่วงนั้นก็จะฝันเห็นปู่ตลอดหรือว่าจะมีอะไรเกี่ยวกับเรื่องราวของปู่ตลอดสรุปผ่านมา1
อ่า อ่า
อาทิตย์2 อาทิตย์อ่ะได้ไปรำตรงนั้นได้ไปรำตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะของตั๊กจะเป็นแบบนี้นะ
เฮ้ย เฮ้ยลำอย่างนี้แล้วงานประจำอ่ะ
งานประจำของตั๊กตั๊กทำ organize
อ่า
organize ก็เกี่ยวกับเครื่องบวงสรวง
อ่า
แล้วก็นางรำอยู่แล้ว
บอกเลยว่าเดี๋ยวบอกเลยว่าเครื่องบวงสรวงของตั๊กมีชุดเล็กชุดใหญ่ราคายังไงเล่าให้ฟังนิดนึง
อ๋อก็
ติดต่อได้นะครับติดต่อได้ตรงๆเลยอ่ะมีอะไรบ้าง
<laughs> ใช่ค่ะก็จะมีแยกประเภทเป็นบายศรีเป็นเครื่องบวงสรวงเทพพรหมเทวาใช่ไหมคะแล้วก็จะมี
อ่า อ่า
เสาเอกเสาโทใช่ไหมคะ
อ่า
ตั้งศาลต่างๆคือ
ตั้งแต่ ตั้งศาลเท่าไหร่ตั้งศาลเริ่มตั้งศาลเริ่มต้นตั้งแต่เท่าไหร่
ตั้งศาล ชุดเล็กเนี่ยน่าจะประมาณ15,000
อ่า
15,000
ถ้าชุดใหญ่อ่ะ
ชุดใหญ่ชุดใหญ่จริงๆใช่ไหมคะก็แล้วแต่เจ้าภาพเลย
อ่า เฮ้ย เคยรับชุดใหญ่สุดเท่าไหร่
50,000 50,000 60,000ขึ้นไป
วันหลังตักแจ้งพี่หน่อยนะว่าเฮ้ยชุดนี้50,000จะไปโชว์แล้วจะไปทำคลิปให้
<laughs> ค่ะค่ะ 50,000คือรวมทุกอย่างนะคะเจ้าพิธีด้วยนางรำด้วย
อ่า อ่า อ่านางรำกี่คน
คือรวมนางรำก็ประมาณ2 ถึง 3 คนแต่ถ้าเจ้าภาพระบุถ้าเจ้าภาพไม่ระบุคือมันจะมีแยกไปส่วนมากก็จะไม่เกิน2
อ่า อ่า
คนหรือ3 คนประมาณเนี้ยค่ะนางรำใช่ค่ะ
อ่า นางรำ เฮ้ยถามจริงๆเคยได้ค่าตัวสูงสุดเท่าไหร่นะครับ บอกไม่เฉยแหละ
หมายถึงตั๊กเหรอหมายถึงพี่เอาจริงๆนะสำหรับสายตั๊กเนี่ยคือปกติตั๊กไปอ่ะนอกจากเจ้าภาพจะ
อ่า
คือตั๊กรับแค่นั้นจริงๆเพราะว่าเวลาตั๊กไปรำเนี่ยตั๊กไม่ค่อยได้ไม่ค่อยได้
อ่า อ่า ไม่ตรงนี้ไม่ได้เน้น
ไม่ได้เน้นเพราะว่าไปเหมือนกับว่าต้องรับใช้อ่ะค่ะต้องไปรำก่อนเพราะว่าหนูทำงานตรงนี้แต่เชื่อไหมว่างานบางงานอ่ะไปรำให้ครูบาอาจารย์อย่างเงี้ยก็เดินทางไปบึงกาฬไปนครพนมอย่างเงี้ยก็ไปอย่างเงี้ยค่ะแต่พอ
อ่า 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 อ่า
วันที่ไปรำอ่ะไม่ได้เงินนะแต่พอกลับมาเนี่ยพี่
อ่า ได้งานเหรอ
คือมันปุ้งปังปุ้งปังคือแบบมันปังมากอ่ะหนูจะได้งานจากที่เป็นทีมอื่นไปอะไรไปอย่างเงี้ยอะไรประมาณเนี้ยมันน่าอัศจรรย์ใจเหมือนกัน
เอ้ยเอ้ย อ่า ไอชีวิตเราเปลี่ยนไหมหลังจากเป็นนางรำ
คือพี่เปลี่ยนมากเลยเปลี่ย
อ่า
นจากหน้ามือเป็นหลังมือเอาที่จริงคือตักเป็นอันนี้คือแบบพี่เข้าใจสไตล์คำว่าแฟนฝรั่งไหมต้องมีแฟนเป็นชาวต่างชาตินะคะ
ยังไง อ่า
อ่ะ
พูดตรงๆไม่ต้องเน้น
เป็นชาวต่างชาติแล้วทีนี้คือวิถีชีวิตของชาวต่างเขาของเมียฝรั่งเนาะของแฟนฝรั่งเนี่ย
ปกติอ่า อ่า อ่า
มันจะแตกต่างจากที่ตั๊กเป็นอยู่ตอนนี้มากเลยถูกไหมจะต้องไปนั่ง
อ่า อ่า
อยู่ตามผับตามบาร์ตามอะไรอย่างเงี้ยตามทุกคนทั่วไป
อ่า เฮ้ยนี่วันนี้แฟนมาป่ะ
กลับแล้วค่ะเพิ่งกลับประมาณวันที่ 25
มาส่งเหรอ แฟนมาส่งเหรอ
ไม่ค่ะคือกลับนางกลับประเทศไปแล้วเพิ่งกลับไปวันที่ 25 ค่ะแต่ตอนนี้ตักมูคือมูสายมู100%เลยอ่ะ
อ๋อ อ๋ออ๋อ อ่า ไป100%เลย
ค่ะมู100%ก็อยู่กับปู่กับย่า
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดือนอาทิตย์หนึ่งมีงานกี่วัน
หมายถึง
งานรำ
งานของตั๊กส่วนตัวเหรอคะ
อ่าใช่งานไปรำเนี่ย
ตั๊กจะไม่ค่อยมีตั๊กเป็นนางรำตามวาระ อย่างเช่นของครูบาอาจารย์ หรือปู่ย่าเรียกอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อไป อ๋อไปตามวาระเท่านั้น
ตามวาระเท่านั้นแต่พอไปตามวาระตั้งอยู่ได้อย่างนี้นะ
อ่า
เหมือนกับว่าทุกปีต้องไปนครพนม
อ่า
ทุกปีต้องไปบึงกาฬและทุกปีต้องมาของปู่ธงมาอยู่เนี้ย
อ่า ภูธง
ปู่ธงคือเจ้าของที่นี่ใช่ค่ะ
เจ้าของที่นี่เดี๋ยวผมคุยกันทางเฟซไว้นะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ผมมาเฮ้ยทำไมมาอยู่กลางทุ่งซะเลย
แล้วทีนี้ ตักทีแรกตักก็แบบคิดเหมือนกันคือเราเป็นคนใหม่แต่ว่าคนอื่นเขาก็รำเป็นมืออาชีพเนาะ
อ่า
ตักจะได้ค่าตัวเฉพาะเป็นบางงานเท่านั้นนะ
อ่า
แต่ถ้าบางงานก็จะไม่ได้ แต่เราจะไปด้วยใจขอแค่ได้ไปมันมีความสุขอะพี่ตักก็อธิบายไม่ถูก
อ่า เฮ้ย คือสายยานทุกคนก็จะเป็นอย่างนี้หมด
ตักว่าน่าจะเป็นแบบนี้
ส่วนใหญ่
น่าจะเป็นแบบนี้แหละ น่าจะเป็นแบบนี้
ผมเคยไปถามนะครับแต่งองค์ทรงเครื่องอย่างนี้นะครับ ไปรำฟรีส่วนใหญ่
ใช่ไหมคะเหมือนกันกับตักใช่ไหม
ใช่เหมือนกัน คือแต่งองค์ทรงเครื่องเต็มที่เลยนะครับแล้วแต่เจ้าภาพอาจจะสนับสนุนค่ารถนิดหน่อย
ใช่ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่เรื่องค่าตัวน่ะไม่ได้ไปโฟกัสตรงนั้นอันนี้สำหรับตักนะ
อ่า ไม่ได้โฟกัส อ่า
แต่หลังจากที่ไปรำมาเชื่อไหมพี่เดี๋ยวก็ถูกหวยบ้างแหละ
เคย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 
เคยถูกหวยหาเขาเรียกเลยนะหวยหาหน่อยใช่ใช่ไหม4
มาหน่อยเท่าไหร่
วัน 5 วันต่อกันหลังจากไปรำมาอย่างเงี้ยหรือได้งานใหญ่2
อ่า
งาน3 งานติดต่อกันอย่างเงี้ยค่ะพี่คือมันจะได้ตักจะได้แบบนี้มันก็เริ่มที่แรกก็เริ่มเอะใจเริ่มสงสัยแล้วแหละแต่ว่าอ้าว
อ่า
แรกๆน่ะตอนที่ไม่มาลำงานจะไม่มีนะประมาณ1
อ่า
อาทิตย์หรือ2 อาทิตย์ก็จะเงียบแต่พอมาลำเหมือนกับว่าให้เราเตรียมตัว
อ่า อ่า
<laughs> เตรียมตัวซ้อมเตรียมชุดนะ
ไอ้ตักไอ้ท่ารำของเนี่ยเขาเรียกรำด้วยจิตญาณหรือหน้าตะบารมีทุกตักเรียกว่าอะไร
อะไรเงี้ยค่ะ
ของตักเองอ่ะถ้าในกลุ่มของในกลุ่มของตักเองอ่ะนะ
ของตัก ตักลำจากจิตนะ
อ่า
เขาเรียกจิตบารมีเหรอคะ
อ่า
ใช่ใช่
รำจากจิต
ใช่ค่ะมันเหมือน ก็เป็นสิ่งอัศจรรย์ใจอย่างหนึ่งที่ตักหาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าตักไม่เคยเรียนรำในสายนี้
อ่ะ ครับ
แต่ทีนี้เวลารำอ่ะมันเหมือนมีคนพารำให้เรา
อ๋อมีคนพาจับมือ
ใช่ค่ะพี่มันเหมือนว่าเธอต้องเดินไปตรงนี้นะเธอต้องโปรยดอกไม้นะเธอต้องหมุนอย่างนี้นะอะไรอย่างประมาณเนี้ยค่ะพี่
ฟังแล้วขนลุกนะครับ อ่า อ่า อ่า
มันแปลกเหมือนกันมันก็แปลกเหมือนกันแล้วเราก็ทีแรกท่าบางท่าน่ะเป็นท่าที่เราไม่เคยทำมาก่อน
อ่า
แต่พอเหมือนมีคนบอกว่าเธอต้องทำแบบนี้เธอต้องช้าๆแบบนี้เอ้าทำแบบนี้มันคือมันเหมือนมีคนอยู่สองคนอยู่ในตัวเดียวกันเวลารำทำแบบนี้ฉันจะสวยแล้วว่าฉันไม่เคยรำอะไรเงี้ยแต่พี่ไหมเวลาเจอคลิปหรืออะไรเนี่ยมันจะสวยทุกครั้ง
อ่า อ่า อ่าอ่า นี่นะครับจะสวยทุกครั้งนะ
มันแปลก <laughs> มันจะสวยเข้าข้าง ต้องคิดบวกต้องเข้าข้างตัวเอง
อ่า อ่า
ใช่ใช่ค่ะจะเป็นแบบนั้นเหมือนกัน
อ่า แล้วทุกวันนี้ทำงานอะไรเอาจัด organize พวก
เครื่องพ่วงบวงสรว
เครื่องบวงสรวงเฮ้ยตักเป็นทำเป็นไหม
งใช่ค่ะพิธีพราหมณ์ต่างๆ
ทำเป็นไหมไอ้
ทำที่ตั้งนั่งทำร้อยพวงมาลัย
ร้อยพวงมาลัย
ค่ะแต่ว่าทีเนี้ยมันเหมือนกับว่า
พวกใบสีเนี่ยก็ต้องช่วยเขาทำบ้าง
เราได้ ก็มีบ้างใช่ค่ะ
อ่า
คือตั๊กจะอย่างนี้ตั๊กเป็นคนมหาสารคาม organize เนี่ยคือจะรับงานทั่วประเทศ
อ่าที่ไหน
แล้วเราก็จะดิวจากสมมติบุรีรัมย์ก็จะทีมปู่ธงอะไรอย่างเงี้ยเชียงใหม่ก็จะทีมแม่สิตาหรือว่า
อ๋อ อ่า อ่า
เชียงรายเชียงอะไรก็เราจะมีทีมที่ดิวกันของจังหวัดนั้นๆ
อ๋อเขาประสาน อ๋อเขาประสานงานกัน
ใช่ค่ะแล้วทีมก็ไปทำงาน
เฮ้ยงานใหญ่สุดงานไหน เดี๋ยวผมจะไปทำคลิป ไม่ใช่งานพระธาตุพนมใหญ่ไหม
ไม่ค่ะอันนั้นเป็นลูกค้าที่จ้างตั๊กไปรำขอพรค่ะงานใหญ่สุดน่าจะเป็นงานปู่เวสสุวรรณที่ผ่านมาแต่ยังไม่ลงคลิปเฉยๆที่เจ้าภาพที่ว่าเจ้าภาพจากเยอรมันนะคะที่อยุธยา
ที่ไหน ที่อยุธอ๋อ
มีพญานาคกับพระพรหมใช่ใช่ค่ะอันนั้นคือใหญ่
ไม่ได้ไปเสียดายนะครับ จัดงานเสียอลังการเลย
ใหญ่เพราะว่าเป็นเจ้าภาพมาจากเยอรมัน งานไหว้ครู
คนที่สร้าง อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะวังนาคี
วัง
วังพญานาคเนี่ย
ใช่ค่ะวังพญานาค
เขามีอะไรที่ตั๊กไปสัมผัสแต่ละคนแต่ละที่แต่ละที่อ่ะ คือเขามีความพิเศษตรงไหนคนพวกนี้คือตั๊กไปมากกว่าพี่อยู่แล้วอย่างกับพี่ไปที่กาฬสินธุ์ ที่เป็นยามเฝ้า
ค่ะ
ที่ไปอะไรเนี่ยที่กาฬสินธุ์อยู่อันนึงอ่ะ ที่เป็นยามแล้วฝันถูกหวยทุกงวดอ่ะเดี๋ยวก่อน ผมที่เราทำคลิปมาที่นี่เขาแต่ละที่แต่ละที่เนี่ยเขาทำเพื่ออะไรเขาจุดประสงค์ที่พี่ตั๊กเคยไปคุยกับเจ้าของกับกวางไหม
เอายกตัวอย่างเช่นปู่ธงใช่ไหมคะปู่ธงเขาก็ไม่เคยคิดว่าเขาจะมาอยู่แบบนี้แต่
ครับ
บางคนนะคะเขาป่วย เขาก็ทำงานปกติของเขาไปเขาป่วยแล้วเขาเกือบตาย
เออ
แต่พอมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของแต่ละองค์ของแต่ละคนใช่ไหมคะไปสื่อว่าจะต้องเป็นแบบนี้จะต้องปฏิบัติอย่างนั้นอย่างนี้เขาก็ฟื้นขึ้นมาอันนี้คือตั้งสัมผัสนะ
อ่า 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 อ่า
แล้วก็บางคนอ่ะมันเหมือนมีอะไรดลบันดาลเขตให้เขาคือเขาต้องมาอยู่ตรงนี้แล้วก็มาทำตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วสำหรับปู่ธงเนี่ยตั๊กได้ยินมาที่ปู่ธงเล่าให้ฟังคือคนอื่นจะมาปั้นกับปู่ไม่ได้เลยนะคะ
เดี๋ยวผมจะไปทำคลิปเขาต่างหากต้อง เฮ้ยนี่เขาปั้นเองเหรอ
ปั้นเองกับมือทำเองกับมือทุกอย่างเองกับมือคือตอนนี้ลายทุกสิ่งทุกอย่างที่นาคือแบบ
เฮ้ย เขาไม่ได้เป็นศิลปินศิลปินอะไรเลย
ไม่ อันนี้คือตั๊กเคยสัมภาษณ์มาคือรู้จักกันครั้งแรกใช่ค่ะปู่ปั้นเองทำเกตเองทำเองเคยจ้างคนมาแต่ก็ไม่ได้
โอ้ย รู้จักมา ไม่ work
ใช่ค่ะเหมือนกับว่าบารมีของแต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันเพราะว่าเราทำสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะใช่มันต้องมีความเชื่อพอสมควร
ครับ ตัก เราชอบใครรำมากที่สุดคนอื่นเวลาเราเจอปุ๊บโอ้โหคนนี้รำสวยเราชอบใครตักได้สุด
ชอบ <laughs> ก็ต้องชอบพี่ลิต้า
อ่า
เบอร์หนึ่งของเมืองไทย
อ่า
ใช่ค่ะมีอาจารย์มีพี่ลิต้าแล้วก็อาจารย์โอมที่ดูอยู่ในสายยานนะคะที่ตักแบบ
อ่า ครับ
ก๊อปปี้ท่ารำบ้างแล้วก็เอามารีมิกใส่ตัวเองบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะเราไม่ได้เป็นนางรำอาชีพเนาะเราเป็นนางรำที่แบบเพิ่งเริ่มใหม่
อ่า อ่า สายยานพญานาคเนี่ยที่แก่ที่สุดอายุเท่าไหร่ ที่ลำออก
อุ้ยพี่เยอะมากเยอะมากมันบอกไม่ได้เลยมันเยอะมากแล้วทีนี้แก่ที่สุด เหรอ มันบอกไม่ได้เลยอะค่ะเพราะว่าลูกหลานพญานาคเยอะมาก
60 มี เยอะมาก
ใช่
นี่ลูกเราลำด้วย
คือ ลูกเพิ่งมาด้วย <laughs> ใช่ค่ะ
เลือกหักลำ ลูกอยู่ปอไหน
หนูไม่ได้หัดพี่
เอ้า
นางชอบนางเป็นของเขาเองอันนี้สายแขกนางจะรำสายแขกนางจะแบบออกสายแขกพระแม่พระพิฆเนศ
นี่นะครับ ผมขอคลิปไปหลายครั้งแล้วนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
นี่ลำเองเหรอ
นางรำเองนางจะชอบมาสมมติว่าบางทีนางเป็นเด็กเรามางานมันเหนื่อยมันไกลแล้วนางไปโรงเรียน
อ่า อ่า
แม่วันนี้หนูลาโรงเรียนเรียบร้อยแล้วนะแม่จะไปวันนี้ใช่ไหมหนูไปแล้วนะ
เอา <laughs> เดี๋ยวกันลูก
แม่หนูจะใส่ชุดสีม่วงหนูจะใส่ชุดสีนี้หนูจะใส่ชุดสีเขียวสีชมพูสีแดงแม่หนูจะใส่นางจะเป็นคนบอกหนูเอง
อ่า อ่า ไอ้ตั๊ก คนที่มาลำนี้ปีจบนาฏศิลป์มีไหม หรือไม่มีเลย
จบนาฏศิลป์ก็มีค่ะแต่ว่าพี่น่าจะไปหลายๆงานคือคนที่ รำนาฏศิลป์กับรำจากจิตมันไม่เหมือนกันนะ
คนละ ไม่เหมือนกัน
ถ้าของพญานาคเนี่ยจะไม่มีอยู่ในศาสตร์
ไม่นี่เลย
ของนี้เลยใช่ค่ะ
มีผู้ชายเยอะไหม
เยอะเยอะนะ
มีที่เป็น เกย์หรือกระเทยเยอะไหมไม่ใช่
เยอะเยอะนะเยอะนะเยอะอยู่เยอะอยู่ค่ะ
นี่นะครับงานนี้ตักมาอย่างไง ก็สนิทกับหลวงปู่ธงอยู่แล้ว
ใช่ค่ะเป็นลูกหลานเป็นเหมือนครูบาอาจารย์
เป็นครูบาอาจารย์
ใช่ค่ะแล้วเราก็ คือครูบาอาจารย์เพื่อนสอนเราว่าคือถ้าเป็นงานครูบาอาจารย์แล้วก็ มาช่วยไม่ช่วยเพื่อนด้วยช่วยตัวเราด้วยเพราะว่าถ้าเรามาอะไรนะคะมาถวายลำมาถวายงาน
มาลำถวายลำ เราก็จะได้กลับไป
เหมือนเพิ่มพูนบารมีของตัวเอง
ไอ้ ผมนี่ก็มาทำคลิปผมก็หวังเหมือนกันนะ
<laughs> ใช่ค่ะ
<laughs> ให้มีคนตามสักล้านหนึ่งนี่
คือตั๊กเดี๋ยวอยู่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลยค่ะไม่ค่อยได้อะไรคือจริงๆคือชีวิตดีขึ้นจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆจากปู่จากย่าจริงๆค่ะ
ทางภาคอีสานพญานาคจังหวัดไหนเยอะสุด
จังหวัดไหนเยอะสุดเหรอคะ
ถามแบบกำปั้นทุบดินเนี่ยไม่รู้คนสายยานพญานาคสาย
แต่ว่าตักว่าน่าจะมีอยู่ ทุกพื้นที่เลย
ทุกพื้นที่เลย
ใช่ค่ะน่าจะอยู่ทุกพื้นที่เลย
สายยานพญานาคแต่ละภาคนี่ลำเหมือนกันไหม
ไม่เหมือนค่ะไม่เหมือนหมายถึงแบบว่ามันลายลำมันเหมือนกันลำเหมือนกันแต่ลายลำของแต่ละคนเชื่อไหมพี่ไม่เหมือนกัน
ไอ้บะ คือมันต้องศึกษาอีกทีนะครับว่า
ลายลำไม่เหมือนกันใช่ค่ะลายลำไม่เหมือนกันใช่ ของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันถ้าอาจจะเหมือนกันแต่มันก็ไม่เหมือนกันบางคนลำเร็วบางคนลำช้าบางคนลำจะอธิบายคือมันไม่เหมือนกันนะพี่เพราะว่าต้องดูหลายๆนางรำ
คือต้องไปดูหลายๆงานนะครับตอนนี้ผมก็จะไปหลายๆงาน
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ ต้องไป
เค ยถามปู่ธงไหมว่าที่นี่ทำไมถึงชื่อวังนาคินดินนาคา
โอ้ยนี่นานมากแล้วตักก็ลืมเหมือนกันเคยถามแต่ว่าตักจำไม่ได้
เคยถามเนี่ย
<laughs> จริงค่ะ
พอมาลำนี่ที่บ้านว่าไงบ้าง
แม่สนับสนุน
แม่สนับสนุน
เพราะว่าลูกสาวแต่ก่อนเคยเที่ยวแต่ตอนนี้อยู่คือเคยเที่ยวตอนกลางคืนไปผับไปบาร์แต่ตอนนี้กลับมา
อ๋อ เอ้ ยนิสัยดีขึ้นเอ้ย
คือเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยพี่หนูไม่ไปเที่ยวหนูไม่ไปเที่ยวคือเปลี่ยนเป็นคนละโลกไปเลยอะค่ะอยู่บ้านนั่งสวดมนต์ไหว้พระปีใหม่อะไรที่เขาฉลองกันไม่ไปนั่งสวด
นี่ ไม่ไปแล้ว
ใช่ค่ะชอบกลายจากแต่ก่อนใช่ไหมคะคือแบบเราไปนั่งผับนั่งบาร์เนาะ อะไรอย่างเงี้ยไปนั่งตามผับตามบาร์แล้ว
นี่
คือเราตอนนี้เรามารักการสวดมนต์ใช่ค่ะเจ้าของบ้าน
เจ้าของงาน ได้ครับ
ใช่โอเค
ก็ติดตามตั๊กมี Facebook อะไร
มาดามตักกี้รัศมีนานาคานะคะฝากผลงานด้วยค่ะ
เข้าไปดูใน Facebook นะครับแล้วก็จะ ทำใบบงใบสีในจังหวัดสารคาม
ใช่ ไม่ค่ะทั่วประเทศเลยค่ะใช่ค่ะรับทั่วประเทศเลย
ทั่วประเทศเลย
ยังไงก็ลองติดต่อมานะคะเอาฝากผลงานเลย <laughs> 0825491969นะคะยินดีรับใช้ทุกท่าน
ก็ เบอร์โทรเบอร์อะไร มี น้องตั๊กเขามีลูกมีสามีแล้วนะอย่ามาโทรมาจีบนะเว้ย เอ้ยเดี๋ยวก่อนอีกนิดนึง สามีนิสัยเปลี่ยนไหม
สามีไม่ นิสัยเปลี่ยนหมายถึง
หมายถึงว่าเขานับถืออย่างนี้ไหม
เขาเป็นต่างชาตินะคะมันก็ค่อนข้างที่จะแบบเข้าใจยากหน่อยนิดนึงแต่เขาไม่เคยขัดนะ เขาชอบในการที่เราไปสายมูเนี่ยตากำลังว่าจะ สร้างเหมือนปู่ธงอยู่ว่าจะทำ
อธิษฐานจิตทำกัน
ใช่ค่ะเหมือนกันก็จะมีเขาเป็นนายทุนในการ <laughs> เป็นนายทุนในการสร้างให้เขาก็ยินดีนะคะ
ติดตามผลงานน้องตั๊ก
ใช่ค่ะ
น้องตั๊กนะครับได้ทาง Facebook ของน้องตั๊กเลยนะครับแล้วก็ผมก็จะ นำคลิปลำบางส่วนนะครับมาออกทางช่องนะครับขอบคุณน้องตั๊กครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากค่ะพี่สวัสดีค่ะ หนูตื่นเต้นกว่าหนูรำอีก